ว่าจะตัวใหญ่ไหม โอ้โห ตัวใหญ่เลย เบ็ดหลังนี้หายครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ มายามเบ็ดนะฮะ ผมปักเบ็ดไว้สี่หลังนะครับ พอดีน้ำมันเอ่อขึ้นมาเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ก็เลยมีปลามาเล่นน้ำใหม่นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาดูหลังนี้กันครับเพื่อนๆ เห็นวุบวบวุบวบแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า อ้าว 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 อยู่ครับ อยู่ อยู่ นี่ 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 มาลุ้นกันครับว่าจะตัวใหญ่ไหม เอ้า ตัวหามอยู่ฮะ นี่ แต้มแรกแหกหมานครับ หนึ่งแต้ม เอาละ หมานหมาน วันนี้เราใช้เป็นเหยื่อเขียดนะฮะ นี่ เขียดก็ไม่มีอะไรใส่ ลูกทุ่งมากเลย <laughs> แบบว่าถือเอา <laughs> เก็บครับผม ฮะ เอา เดี๋ยว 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 น่าจะมีติดอีกตัวฮะ ได้ยินเสียงโค้เลย มาดูหลังนี้กัน น่าจะกินเหยื่อแล้วฮะเพื่อน เหยื่อหายไปแล้ว ไป หลังนี้ยังไม่กินเหยื่อครับเพื่อนๆ ไป หลังนี้ยวบยวบฮะ ตัวหามเลย ว่าแล้วได้ยินเสียงโครอะ นี่ ตัวหามเลยครับ เดี๋ยวหลุด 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 มาใกล้ๆ เลย นี่ ไซส์สวยเลยครับ ไซส์นี้กำลัง แหม่พอดีเลย <laughs> เก็บ โยน ใส่เหยื่อ อ่ะ มีหลายคนนะครับ มีเพื่อนๆ หลายคน คอมเมนต์มาบอกให้ทำคลิปหาปลาหน่อยนะ จัดให้เลยครับ เพราะว่าเป็นโอกาสดี เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ก็เลยลองมาใส่เบ็ดดู แค่สี่หลังได้สองตัวแล้ว เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีครับผม มาครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผ่านไป 1 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ 5 ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามายามรอบที่สองกันครับ ว่าจะหมานหรือเปล่า ไปครับ โอ้โห ได้ยินเสียงแล้วเพื่อนๆ ได้ยินเสียงแล้ว ดู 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 ดูเบ็ด ดูเบ็ด ดูเบ็ดเราครับ ดูเบ็ดเรา โอ้ย น่าจะบิ๊กไซส์ฮะ เดี๋ยว วันนี้มาคนเดียวด้วย ตอนนี้มาคนเดียวฮะ ไม่ใช่วันนี้ <laughs> โอ้ มาลุ้นกันครับว่าจะตัวใหญ่ไหม โอ้โห ตัวใหญ่เลย อุ้ย ตัวหามเลยครับ โอ้ เอาละ มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม ดูแล้วน่าจะ โอ้ ไม่กิน กินไม่ลึกครับผม โอ้ กินลึกอยู่ นี่ ใสสวยเลย โอเค เดี๋ยวผมจะปลดก่อนครับ เอา เอา หลังนี้ยุบยวบอีกแล้ว เอา <laughs> เอาละครับเพื่อนๆ ใสสวยเหมือนกันครับ โอ้โห ใสสวยเหมือนกัน ตัวที่สองของรอบที่สองครับผม ดำเมี่ยมเลยฮะ ตัวนี้ แม่เกือบหลุด เกือบหลุดไปแล้วฮะ โอเคครับเพื่อนๆ รอบนี้ก็ได้ไปสองตัวนะครับ แล้วก็ยามรอบแรกก็ได้ไปสองตัว รวมคืนนี้สี่ตัวนะครับ เบ็ดสี่หลังได้สี่ตัว ตอนนี้หมาก็เริ่มหอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่าฮะ ว่าจะหมานหรือเปล่า ไปครับ มาครับเพื่อนๆ หลังจากเมื่อคืนที่เราได้ไปสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าตอนเช้าจะหมานหรือเปล่า ไปครับ เฮ้ย เบ็ดหลังนี้หายครับเพื่อนๆ โอ้ น่าจะมีการถอนไปหรือเปล่า โอ้ย ตัวใหญ่น่าดูฮะ พลาดแล้วเรา โอ้โห เรียบร้อยครับเพื่อนๆ สำหรับเช้านี้ก็ไม่ได้สักตัวนะครับ เบ็ดหายไปหลังหนึ่งแล้วครับ แล้วก็อีกสามหลังกินเหยื่อ น่าจะหลุดทั้งหมดเลยเพราะว่าเบ็ดคอนนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บีบ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เต็มเครื่อง